หลังจากที่แล่นเรือไปเมืองโน้นบ้างเมืองนี้บ้าง และคอยรับส่งผู้คนให้ไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย ก็ทำให้ข่าวเจ้าของเรือใจดีเลื่องลือไปทั่ว และยนต์ก็ได้มีโอกาสรับใช้เหล่าเมืองต่างๆที่ต้องการจะติดต่อสื่อสารกัน บางครั้งก็ส่งพืชพันธุ์ธัญญาหารให้แก่กัน หรือบางครั้งก็อาศัยเรือเพื่อไปเยี่ยมเยือนผู้คนยังอีกเมืองหนึ่ง ยนต์และครอบครัวเลยยึดอาชีพเดินเรือนับตั้งแต่นั้นมา และรับค่าจ้างตามแต่ใครจะให้ หรือถ้าให้ค่าจ้างมามากเกินไป ทั้งสองพ่อลูกก็จะไม่รับ จะรับเอาตามความจำเป็นเท่านั้น และทั้งสองพ่อลูกก็ไม่เคยลืมการสักการะเทวดา เพราะเชื่อว่าเทวดาคือผู้นำทางและนำความปลอดภัยมาให้ในทุกๆครั้งที่เดินเรือ ลูกจงจำไว้ เทวดาคือผู้ที่คอยดูแลปกปักรักษาเรา และคอยดูแลเรือของเราด้วย
จ้าพ่อ ลูกจะจำไว้
จนผ่านไปสองปี เมียของยนต์ก็เสียชีวิตลง ยนต์ได้ทำพิธีศพ โดยฝากร่างของเมียรักไว้กับเทวดาที่รักษาท้องทะเล จากนั้นทั้งคู่ก็ปล่อยให้ร่างที่ไร้วิญญาณจมลงสู่ก้นทะเล แล้วทั้งคู่ก็แล่นเรือต่อไป